อะไรยังไง เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็รับรู้ แต่คุณต้องถามว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจเนี่ย เขาไปตรวจเรื่องอะไรกันนะ จะมาบอกว่าแปลงสองที่มันไม่ไปถึงไหนเนี่ย เอ่อ หาว่ายานอย่าไปงอแงเลยนะ ไอ้ไหลมันก็ไม่รับ มันก็เหมือนกับสาวิตรีไม่รับเรื่องแปลงสอง สาวิตรีก็ไม่เคยรับว่าเป็นเจ้าของที่ไหนนะคะ ที่เกิดเรื่องราวขึ้นมา เพราะสาวิตรีไม่ใช่เจ้าของที่ สาวิตรีไม่ใช่เจ้าของที่ ต้องถามว่าคนไปตรวจสอบได้ถามอะไรหรือเปล่า ต้องถามอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องแปลงสองเนี่ยทุกคนก็รู้กันอยู่ ว่าคุณชาญชัยเองเขาประกาศว่ายังไงว่าที่เขาเข้ามาวันนี้เขาจะมาตรวจสอบเรื่องอะไรยังไง แล้วถ้ามันมีความผิดเกิดขึ้นจริงๆ เขาควรจะต้องแจ้งความไปตั้งแต่ปีมะโว้ ปีมะเผือกแล้วมั้งคะ ป่านนี้ยังไม่แจ้งมันเพราะอะไร เพราะฉะนั้นไอ้ที่เที่ยวตะเวนไปตะเวนมาจะลากคอยดำเข้าคุกประกาศกันแข็งกร้าวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปเก็บคลิปอีกยังมีอีกเยอะนะคะ ที่ตัดมาเป็นตอนๆแล้วก็จะเดี๋ยวจะเอาอีดำเข้าคุกจะเข้าคุกเข้าคุกนะ คุณแม่ให้มาส่องสวัสดีค่ะ มึงลบให้ทันนะ แต่ในไลฟ์ใหญ่ๆทั้งหมดดิฉันเก็บได้นะคะ <coughs> ป่าแหว่งยังไม่เห็นไปไหนเลย คุณสุดารัตน์ ไอ้ไหลเนี่ยมันพูดว่ามันมีการ เอ่อ มัน มันพูดถึงเรื่องที่แม่แหลมพูด แล้วมันก็เลยเลยไปถึงว่าคือชาวบ้านเนี่ย เอ่อ เขาพูดกันว่ามีการไปประกันตัวนะคะ ชาวบ้านเดือดร้อน เขาบอกว่าตอนนี้โอ้เป็น เป็นมติของชาวบ้านเลยนะ ไม่พอใจว่าชาวบ้านเดือดร้อน ชาวบ้านคะ ชาวบ้านขอโทษนะคะ ถ้าพวกมึงทำความผิดแล้วต้องเดือดร้อน มึงก็ต้องก้มหน้ารับกรรมไปนะคะ จะมาโวยวายว่าเฮ้ยชาวบ้านเดือดร้อนนะเว้ย มึงไปร้องเรียนอะไรกันทำไม ตอนสาวิตรีกับช่างวาโดน ไม่เห็นมีหมาชาวบ้านสักตัวหนึ่งออกมาเห่าเหี้ยอะไรเลย อันนี้พูดกันตรงๆนะนะคะ จะบอกว่าอุ๊ยอียานี่ไปปากหมาเดี๋ยวเดี๋ยวสาวิตรีโดนเกตดิฉันคิดอย่างนี้จริงๆ มันเห็นมาตั้งแต่ไอตอนที่พอเป็นเรื่องป่าแหว่งแล้วโอ้โหแต่ละคนนี่แตกสั่นกันหมด ออกมาเถียงมานู่นนั่นนี่แตกสั่นกันหมด เรียกประชุมชาวบ้านนี่แตกสั่นกันหมด แต่ตอนสาวิตรีโดนเห็น เฉยๆกันเนาะ ตัวใครตัวไผ่ก็ตัวไผ่ ไปก็ไปตามหน้าที่ ไม่เห็นได้มีอะไรที่จะออกหน้าออกตาอะไรเลย แต่พอป่าแหว่งปุ๊บ อื้อหือ เราจะร่วมมือกับทุกคนที่เข้ามาช่วยชาวบ้านแล้วเป็นยังไง ดิฉันเตือนตั้งแต่แรกแล้วมันร้องครั้งแรก ตรวจสอบอะไรเรียบร้อยดิฉันพูดแล้วว่าพอเถอะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน แล้วบอกเลยนะคะ สวนยางน้อยดิฉันชี้แจงไปแล้วว่าดิฉันร้องเรียนเพราะอะไร ดิฉันเตือนแล้วว่ามึงหุบปากเถอะ พอเถอะ อย่ากลางอย่ากาให้มากนักนะ พอเถอะ ก็ไม่หยุดกัน ไม่หยุดกันแล้วเป็นยังไง ไม่หยุดก็สู้กันไปสิ สู้กันไปตามข้อมูลหลักฐาน กลัวอะไรล่ะ ไม่รับสักอย่างหน้าด้านสักอย่าง ก็จับไหล่ไม่ได้ ไม่ใช่เหรอ แม่แหลมใช่ไหมจ๊ะ แม่แหลมพูดอย่างนั้นใช่ไหมจ๊ะ แล้วไม่จำเป็นก็จะจะหาคนที่ไปชี้คนที่ถ่ายภาพตอไม้เอาไปชี้สิ ยายสมควรไง ยายสมควรส่องแม่งทุกตอ เห็นหมดนะคะ คุณคิดว่ามันไม่มีหลักฐานตรงไหน ยังจะปากดียังจะปากเก่งทุกอย่างเพื่อที่จะบอกว่าเป็นเหมือนกับเป็นมติของคนทั้งหมู่บ้าน คุณหอยทะเลสวัสดีค่ะ ถามว่าคนทั้งหมู่บ้านไปมุดหัวอยู่ตรงไหนคะ ตอนที่สาวิตรีกับช่างวาโดน นะ มีออกมาแตดสั่นกันบ้างไหมคะ มีไหม ทำไมพอตอนนี้แล้วโอ้โห แตดสั่นกันใหญ่เลยอะ <laughs> คุณจันเป็น <laughs> เยอะสั่นมาก มันน่าโมโหนะคะ มันน่าโมโห คือดิฉันมองว่าพวกคุณเห็นบ้านเมืองเป็นอะไรกัน ตอนที่ด่าสาวิตรีว่า คนดีที่ไหนจะลุกป่าอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วคนดีที่ไหนวะ ที่พูดว่าถ้าเราทำผิดไม่รับสักอย่างก็เอาผิดเราไม่ได้เนี่ย ไม่ได้พูดลักษณะประโยคอย่างนี้ตรงๆหรอก แต่เป็นอะไรที่บ่งชี้อย่างนี้ เหมือนกับ เราไปขโมยของในบ้านคนคนหนึ่งมีกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ ถ้าตำรวจมาเจอตามเจอเรา แล้วเขาไปถามเพื่อนบ้านละแวกข้างเคียงว่าเห็นไอ้นี่ปีนเข้าบ้านนี้ไหม ถ้าไม่มีใครเห็น แม้จะมีกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ และถ้าไอ้คนนั้นมันบอกว่าผมเปล่านะครับ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ ผมเปล่านะครับ ตำรวจก็จับไม่ได้อย่างนั้นเหรอคะ มันเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆนะคะ แล้วมันเป็นการ เป็นการพูดทำนองที่ว่าชาวบ้านไม่อยากจะให้ ตอนสาวิตรีโดนมีใครคิดอย่างนี้บ้างไหมคะ มันมีคนในคนไหนที่แจ้งไปที่คนนอกหรือเปล่า ถามหน่อย พอมาถึงตอนนี้พอตัวเองโดนหรือเปล่า ไปโดนหรือเปล่า ออกมาเป็นกระบอกเสียงแทนชาวบ้าน คิดแทนชาวบ้านเขา <coughs> ใช่คุณรุ่ง ใครส่งข่าวคนนอกล่ะ แต่ขอโทษนะ สวนยางน้อยไม่ได้มีใครส่งข่าวนะคะ อันนี้บอกตรงๆ ดิฉันพูดไปตั้งแต่ต้นว่า ทั้งหมดดิฉันเป็นคนหาเอง แต่ดิฉันยอมรับว่าดิฉันถามว่าถ้าดิฉันทำเนี่ย จะมีใครเดือดร้อนไหมในแวดวงคนที่ดิฉัน สนใจอยู่ เขาบอกเขาไม่เดือดร้อน เขารับได้ เขาพร้อมจะสู้ ฉันถึงทำ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีไอ้คนบางพวก เที่ยวเที่ยวทำก๋านะคะ เอาทองแม่ไปขาย อวดรวยอย่างนู้นอย่างนี้ เสร็จแล้วขึ้นมาพอจะมีเรื่องมีราวขึ้นมาไปขู่คนอื่น ว่าจะติดคุกจะตายในคุกตอนแก่ กูนี่ของขึ้นเลยกูบอกเลย เดี๋ยวก็ให้ เดี๋ยวให้มันรู้ไปว่าแม่ใครกันแน่จะติดคุกตายตอนแก่เนี่ย กูอยากจะรู้ เตือนแล้วไม่ฟัง ถ้าคิดว่าตัวเองเก่ง เป็นตระกูลยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนั้นจะทำอะไรยังไงก็ได้ ไม่รับสักอย่างหน้าด้านสักอย่าง จับอะไรก็ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลองดูกันค่ะ และการออกมาพูดตอกย้ำเนี่ยมันทำให้ มันทำให้เห็นว่าในหมู่บ้านนั้นคุณ คุณอยู่กับป่า แต่คุณนับถือพรบป่าไม้กันไหม พรบป่าสงวน พรบป่าไม้คุณ คุณนับถือคุณให้เกียรติ คุณเคารพไหมเนี่ย คุณจะมาอ้าง โดยเฉพาะไอ้หลายมันอ้างว่า อุ๊ย ป่าไม้เขาก็รู้ เขาก็หลับหูหลับตา เขาก็ไม่อะไรหรอก เขาไม่นั่นหรอก เขากินเหล้ากัน ยุทธหัตถีกันอยู่ มันได้เหรอคะ มันได้เหรอ พอป่าไม้จะหลับหูหลับตาบ้างนะ อย่างกรณีของสาวิตรี มหสองโดนอะไร โดนร้องกองวินัยค่ะ โดนร้องหนึ่งห้าเจ็ด ที่มหสองโดนเนี่ย พอเข้ามาตรวจแล้วเขาก็มองว่านี่มันก็เป็นการอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ รอเข้าโครงการ ซึ่งในโครงการคตชเนี่ย มันบอกชัดนะว่าจริงๆแล้วมันเปลี่ยนมือได้ ตอนที่เข้ามาตรวจเนี่ยนะคะ พอมันนี่ใครถือยืนอยู่ เขาก็จะไปพิจารณาคุณสมบัติ แต่มหสองโดนอะไรคะ โดนขู่ โดนร้องเรียน จนคนที่จะมาจับทำต่อไปมองเห็นแล้วว่า ถ้าไม่จบที่เรา เดี๋ยวมันจะไปอีกยาวๆ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำตามที่คนร้องเรียนต้องการ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เห็นไหมคะ พอแปลงสอง เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานของเขาเต็มที่ไป แต่ไม่ได้ ไม่มีการเอาผิดใคร เพราะว่าเขาก็ได้ประกาศชัดเจนว่าเขาลงมาเพื่ออะไรยังไง กลายเป็นโวยวาย จะเอาสาวิตรีเข้าคุกให้ได้ ถ้าไม่เอาสาวิตรีเข้าคุก เขาก็จะเอาเจ้าหน้าที่เข้าคุกแทน โดยจะไปร้องกองวินัยร้องหนึ่งห้าเจ็ด คุณดูก็แล้วกัน นี่คือการร้องเรียนหรืออันธพาลครองเมือง